เคยแบบว่าตอนแมวท้องเนาะก็แบบจับแค่ข้างข้างข้างช่วงที่มันท้องเขียวอะจับเป็นหัวเป็นอะไรแล้วมึงแล้วกูบอกว่าแม่เชื่อไหมว่าแมวอ่ะมีลูกสี่ตัวเพราะกูจับทุกมุมทุกมุมกูก็เก่งอะตอนนั้นก็อยู่แค่ประมาณม.3อะแมวออกมาสี่ตัวจริง
เออ อันเนี้ยเมื่อคืนจับคำดูเหมือนเจอเป็นหัวเลยเป็นแบบเนี้ยก้อนๆเออ
ๆเออมันเป็นกะโหลกเลยอะแบบ กูก็เลยบอกว่าจริงๆความใฝ่ฝันของกูคืออยากโตมาอยากเป็นสัตวแพทย์
อุบาทแน่เลย
ความฝันโตมาอยากเป็นสัตวแพทย์ เพราะว่าโดนแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแม่จะบอกตลอดว่าไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ ไม่แต่ว่า กูยังมีความคิดนะว่า อยากเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์อะชอบอยู่กับหมากับแมวอะไรเงี้ยโคตรชอบเลย
เออก็รักสัตว์เนี่ย
งั้นวันนี้ก็อยู่กับหมากับแมว
แล้วพี่โจเวลาเห็นสัตว์เนี้ยขาขาดแบบโดนรถชนอุ้ยดูแบบเรียกกูตกแบบว่าคุณนึกว่ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรก่อนแล้วให้ดูหมาขาขาดบ้างให้ดูหมาข้างทางบ้าง
ไม่คือเรา เป็นคนขี้สงสารไงพอเราเห็นแล้วเราก็จะแบบว่า
ต้องไปเจอไอ้หมาที่เดินลากขาแล้วล่ะ
แต่แล้วคันหยอกเลยเดินลากเลย
กูก็คิดว่า
โคตรเหี้ยเลย
หมาขา
อันนั้นกวน
นึกว่าโดน
พิการ
ส้นตีนอันนั้นกวนส้นตีน
เหยียบ เหมือนว่าโดนเหยียบ
ไม่อีลากขาน่ะก็ว่ากวนส้นตีนแล้วนะอีที่มันนอนแล้วมันคลานลูดตัวแล้ว มันทำได้ยังไงวะมันเอาความคิดตรงไหนมาทำวะ
ไม่มันจะมีหมาพันหนึ่งที่แบบว่ามันเป็นเหมือนหมาแคระใช่ปะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะเหมือนเขาเลียนแบบเขาเดินคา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 นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อีตัวที่เป็นหมาแคระก็เลยหันมามองกล้องอะไรเงี้ยแต่เขาก็กำกับคลิปว่าเดี๋ยวกูจะฟ้องแม่มึงล้อเลียนกูอะไรเงี้ย
อันนั้นคือกวนส้นตีน วันนี้นะคุณผู้ชมเราจะพา
สำเนียงอีสานออกเลยเมื่อกี้
วันนี้เราจะพาไปกินร้านยำ ร้านหนึ่งอยู่แถวบริเวณแหลมฉบัง
บัง
ชื่อร้านว่า
แซ่บสัตว์
แซ่บสัตว์
ไม่ได้แซ่บสัตว์แซ่บสัตว์
ไปกินกันแล้วเดี๋ยวไปถ่ายที่ร้านให้ดูนะคุณผู้ชม สวัสดีคุณผู้ชมวันนี้พามาทาน ยำมันมีอาหารอีสานไหมมีแต่ยำมีแต่ยำเหรอ
ชีสบอลแล้วก็
มีชีสบอลปีกไก่ทอดน้ำปลาพวกเนี้ยเยอะแยะเลย
ตำปูปลาร้าอ๋อมีอาหารอีสานด้วยนะคุณผู้ชม
เอาไก่ทอดเกลือดีกว่า
มีอาหารอีสานแล้วก็ เป็นอาหารประเภทยำ
เอาน้ำอะไรมึง
โค้ก
ชื่อร้านแซ่บสัตว์
ที่
ขอชื่อร้านอีกทีชื่อร้านอะไรนะ
แซ่บสัตว์
แซ่บสัตว์
ไม่ได้ด่าใครนะ
เป็นชื่อร้านเขานะคุณผู้ชม อยู่ตรง
ทุกอย่าง 20
บริเวณ
ที่มันเงียบๆหลังๆ
ง่าย
iPlace แหลมฉบังนะคุณผู้ชม
ง่ายๆคือ ถ้า มาทางพัทยาคือเลยไปทางเข้าศรีราชาแล้วก็เลยฮาร์เบอร์มอลล์มาประมาณสัก ลงสะพานมาประมาณ500 เมตรแล้วก็ดูฝั่งซ้ายมือไว้เลย
คือ ถ้าเรามาจากทางพัทยาก็จะขึ้นสะพานตรงฮาร์เบอร์มอลล์นะ
เอาชีสบอลนะมึง
ตรงมาทางศรีราชานะคุณผู้ชมแล้วก็
เออกินไปแล้ว
ปีกไก่ทอดน้ำปลา
พอลงสะพานมาก็
หรือว่าสามชั้นทอด
เลียบซ้ายมาเรื่อยๆก็จะเห็นบริเวณที่เป็นแบบว่า
สั่งทานข้าวน้ำปลาดีกว่าเพราะอีไก่กินไปเกลือไปแล้ว
ก็เอาตรงๆแหละก็แบบมันจะเป็นแบบโครงการร้างๆเป็น
แต่ เอาเมนูต้มๆด้วยไหม
สั่งมาแล้วไง
ร้างๆยาวๆเลยอยู่ซ้ายมือนะ แล้วก็ จะมีร้านค้าหลายร้านที่แบบว่าเจ๊งไปแล้วคืออยู่ไม่ได้อยู่ไม่รอดมันที่จอดรถมันลำบาก
นางไม่มีที่จอดรถไม่มีที่จอดเลยไม่ใช่ลำบาก
ที่จอดรถมันไม่มีเลยนะคุณผู้ชมอย่างร้านนี้เขาจะมีที่จอดรถข้างหน้าให้ก็ประมาณ
มีอยู่สองที่
2-3 คันประมาณนี้ นะคุณผู้ชม แล้วก็จะเห็นป้ายร้านคือต้องขับมาด้านในบริเวณมันจะมีทางเข้า 5-6 ประตูอ่ะ 5-6 ทางเข้านะเขาจะมีทางเข้ามีหลายทางเข้าเข้าที่บริเวณทางเข้า5นะคุณผู้ชมอะ
จริงๆ
entrance 5มันจะเขียนอย่างนี้ตรงมาเรื่อยๆเลยแล้วก็เข้า จากทางซ้ายมือจะเขียนว่าทางเข้า1 2 3 4ไล่มาเรื่อยๆจนถึงทางเข้า 5ก็เลี้ยวเข้ามา
ต้องดูดีๆนะเพราะว่ามันทุกครั้งเข้าข้างเข้าอ่ะมันจะสิ้นสุดของมันคือเราจะไปไม่ได้เราต้องวนกลับมาเพราะฉะนั้นต้องจำทางเข้าดีๆเพราะมันจะตัน
1 รู้สึก1กับ2มั้งที่มันสิ้นสุด 1กับ2มันจะตันแต่ว่าจากทางเข้า2มามันก็จะวิ่งยาวได้เลยทะลุกันหมดเลย ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในบริเวณร้านแล้วนะคุณผู้ชมกำลังรอออเดอร์
ค่ะเอาค่ะ สองก็พอค่ะเพราะหนูสั่ง1,000
สั่งไปแล้วนะ ไก่หมดใช่ไหมเขาบอกไก่หมด
ไก่อะไรหมด
ใครบอกอะไรหมด
ไก่ทอดเกลือได้ไงเขาเมนูหมด
เมนูที่หมดอยู่ตรงนั้น
อ๋อ
มีอะไรหมดบ้างวะมองไม่เห็น
ไม่รู้สั่งไปแล้วด้วยไม่เป็นไรหรอก
ไก่ทอดเกลือกับไก่รสอะไรเกาหลีอะไรไม่รู้
เทริยากิ
ไก่รสเกาหลี
ก็จริงๆอ่ะ ก็มันเขียนอย่างนั้นจริงๆมีข้าวผัดด้วยนะคุณผู้ชมมี สำหรับคนที่แบบว่า ทานยำแล้วแบบว่าจะกินข้าวอย่างอื่นนะก็จะมี
ถ้าให้ไล่เมนูเขาไม่ถูกอ่ะเดี๋ยวจะ แปะไว้ให้
เดี๋ยวเราจะ แปะเมนูของทางร้านไว้ให้นะคุณผู้ชมก็ไปดูกันเอาเองว่ามีและเมนูอะไรบ้าง ตอนนี้ก็อาหารทยอยมาแล้วนะคุณผู้ชม
ท้องร้อง
ท้องร้องแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราจะรอก่อน
ยังกินไม่ได้ต้องทำพิธี
คือ วันนี้เป็นเมนูละ20 บาททุกเมนูคือ20 บาทนะคุณผู้ชมก็จะดูเยอะๆหน่อยนะจริงๆก็จะจานเล็กๆนะ จานก็จะประมาณนี้นะคุณผู้ชมประมาณฝ่ามือ เดี๋ยวถ่ายให้ดู
เป็น
ดูดิข้าวไก่ตะมุ
ไก่กะเพราไก่
ตะมีมากเลย เอาอันนั้นเข้ามาด้วยนะ
อุ้ยแค่นี้ไม่รู้
เอาเข้ามาในวง
ครบแล้วเนี่ย
ยางของทอดยังไม่ครบ
หรอ
เหลือของทอด อันนี้อาหารก็ทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะคุณผู้ชมเดี๋ยวจะถ่ายอาหารให้ดูนะว่า
ไม่ลูกอ่อนหิวไม่ไหวแล้วค่ะ
คือไม่ต้องตกใจนะว่าทำไมเยอะเพราะจานมันแค่ฝ่ามืออย่างที่เราบอกจานน้อยๆ ตอนนี้อาหารก็มาครบแล้วนะคุณผู้ชมไม่รู้ครบหรือยังนะแต่ว่า
น่าจะเกินนะ
ครบไม่ครบตอนนี้คือเยอะมากเต็มโต๊ะเดี๋ยวขออนุญาตทานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว ถ่ายให้ดูไปเรื่อยแล้วกันนะคุณผู้ชม
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
โอ้โหตับหวาน เราจะลอง นี่นะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นจานประมาณนี้ประมาณหนึ่งฝ่ามือ
ต้องลวกแบบให้สุกน้อยกว่านี้
โอ้โหพอคีบปุ๊บแข็งเป๊กเลย
แข็งดูสีก็รู้ว่า
แต่รสชาติได้อยู่
รสชาติอร่อยอร่อย แซ่บแซ่บสับแซ่บสับ
ไม่ใช่ร้านแซ่บสัตว์จริงๆก็คือแซ่บสัตว์
ตับหวานผ่านไป นี่อะไรวะ
เออเนี่ยยังไม่รู้เลยยังไข่ที่สนามไม่ได้เลยเนี่ย
สับหมูยอเลยอะ
อ๋อเห็ดรวม
มันหมูยอเลยอร่อยอ่ะ
อันนี้ ยำเห็ดรวมคุณผู้ชมยำเห็ดรวม
ทำไมกูมองเป็นยำหมูยอ
เป็นยำราคาถูกนะแต่รสชาติเผ็ดมากรสชาติคือดุมากแพงมาก
อร่อยมาก อร่อยมากอร่อยมาก เป็นเห็ดรวมเห็ดรวม
ดูหอยนางรมนางนี่คือจานละ20นะแต่หอยดูหอยดิ
ก็จะมีแบบว่า หลากหลายเห็ด เห็ดนู่นเห็ดนี่เห็ดนั่น อร่อยอร่อยมากอร่อยมาก มาถึง นี่ มองไม่เห็น ว้าว อันนี้เป็น ยำกุ้งสดปลาร้านะคุณผู้ชม
ปลาร้าเข้าลำปาก
แต่อันนี้ออกหวานอะ
อร่อยอร่อยอร่อย กุ้งสดปลาร้า อันนี้ก็ปลาร้าเหมือนกันอันนี้เป็นยำหอยนางรม ยำแซลมอน อันนี้เป็นแซลมอนตะไคร้ แซลมอนตะไคร้นะไม่ใช่ปลาร้านะ
อันนี้ลาบแซลมอนหรือเปล่า
ได้
เหรอ
มันลาบ
เป็น
ไหนลองชิมลาบ อันนี้เป็นยำเอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นลาบ
ปลาร้ามากกลิ่นรุนแรง
แซลมอน ลาบนะลาบ ก็เป็นรสชาติลาบเลย
มึงยังเป็นต้มยำไม่ได้ค่ะ
หมดยัง
หมดแล้ว
อันนี้ต้มแซ่บซุป ต้มแซ่บต้มแซ่บ แซ่บ
ปูม้าแช่น้ำปลาพี่โจ
โอเคโอเค ใช้ได้ต้มแซ่บใช้ได้ ข้าวไข่เจียว จริงๆมันก็จะเหมือนประมาณข้าวไข่เจียวทั่วไปแต่คุณผู้ชมแต่ว่าเขาใส่จานเล็กมา จานเท่าฝ่ามือนะ มันก็จะดูตะมูตะมิลงมาหน่อย มากินแก้เผ็ด
ตรงหน้ามึงเลยอ่ะ
จะออกมาไหม
หอมอร่อย แต่ข้าวแข็งมาก อย่าโกรธกันนะเราพูดความจริงข้าวแข็ง
ถ้าเป็นช้อนยาวช้อนส้อม คือมันผัดไม่แบบ พอดีหกหมดเลยอีดอก
จริงกูก็กินไม่ถนัด
เพราะถ้าเป็นช้อนส้อมมันยังควบคุมได้สองฝั่งแต่พอมันเป็นช้อนสั้น
แต่ก่อนอะกินแต่ช้อนสั้นนะสมัยเด็กๆอะ
กับตะเกียบมันเลยมันแปลกๆอ่ะ
เพิ่งมากินช้อนส้อมตอนอยู่ชลบุรีเนี่ย
ดูดิอาหาร แบบว่าคนออกกำลังกายเต็มเลย
กินได้ช้อนสั้นแต่จริงๆแล้วความเป็นไปความเหมาะสม
ขนาด
มันน่าจะไปอยู่กับก๋วยเตี๋ยว อะไรอย่างเงี้ย
ดูดูดูมันจะทำกับเออหมดเลย
แบบข้าวต้มก๋วยเตี๋ยว โตราดหน้าอะไรเงี้ย ไม่ได้ว่านะแต่ว่าเพียงแต่ว่าพวกเราไม่ถนัดนะ
อันนั้นโอเคดีที่ยังมีอันนี้
มี ถ้ามีแต่อันนี้อย่างเดียวนี่แย่เลย ร้านเขาก็น่านั่งอ่ะคุณผู้ชม อาหารก็อร่อยใช้ได้อะแต่ติดอย่างเดียวที่จอดรถนี่แหละ
แซลมอนอร่อยมากเลย
ยำแซลมอนอร่อย อันนี้ยำอะไรวะ
หมดแล้วมั้ง หอยนางรม
ซาดยำ
กลับไปโดนเอเกียเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11เฮ้ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 21 22 3
เกิน24ตะกี้ที่หนูนับอะนะ
ขอโค้กสองขวด ขอยำกุ้งสดเป็นปลาร้าหรือไม่ปลาร้า
พี่คะมีช้อนส้อม
มีครับ
เอา แล้วก็
แล้วก็นั่งไม่ถนัดตั้งนาน
นั่งไป นั่งพัฒนากันตั้งนาน เมื่อกี้ถามเขาว่าพี่ครับมีช้อนส้อมไหมก็บอกมีครับ
เอาหมดเลย
แล้วก็นั่งบ่น
หนูก็นั่งกินหกไปเลย
ครับขอบคุณครับ
ยำกุ้งสด
กุ้งสดปลาร้าหนึ่งไม่ร้าหนึ่ง
ปลา
ช้อนอ่ะไม่มี
คือเขาสั้นไง
เขามีหรือเปล่าเขาคิดว่าเอาแต่ส้อมหรือเปล่าเพราะมีนั่นไงเขามีช้อนยาวนะเขามี
เอาเด็ก
เขาคิดว่ายินว่าแต่ส้อมจริง อยู่ อันนี้มันก็จะถนัดขึ้น
จบข่าว
จบ
ไอ้ที่เมาส์ผ่านไปเมื่อกี้ขอโทษด้วยนะ
เขาก็ท้องกันหมดเลยสามคน
ไม่คือแบบเราไม่ได้เมาส์แต่ว่าเราไม่ถนัดในการใช้ช้อนสั้นแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะไปสแนปสารแหน่โต๊ะอื่นนะคุณผู้ชม สวัสดีนะครับสวัสดีนะครับ ขออนุญาตนิดนึง ขออนุญาตพูดคุยด้วยนิดนึงชื่อคุณอะไรเอ่ย คุณพีมนะครับ คุณแม็กซ์นะครับผมวันนี้ขออนุญาตสารแหน่ ท่านลูกค้าสักนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมมาที่นี่บ่อยไหม เพิ่งมาครั้งแรกจริงเปล่าเพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันเลยนี่ก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันนี่ก็ถามตามทางมาเหมือนกันอันนี้คือทำไมถึงมาเลือกมาทานที่ร้านนี้
เพราะว่าเจอในเฟซคนแชร์เยอะ
คนแชร์เยอะคือได้ข่าวมาเหมือนกับพวกเราเลยก็เลยแบบอยากจะลองมาทานดูว่าเห็นเขาบอกว่ามีหลายสาขาด้วยแล้วตรงนี้มันใกล้บ้านไงอยู่แถวนี้เหมือนกัน อ๋ออยู่แถวนี้เหมือนกันนะนี่ก็อยู่แถวนี้เหมือนกันก็เลยเลือกมาทานที่นี่แล้วอร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยเนาะชอบอะไรที่สุด ชอบปีกไก่ทอดน้ำปลาอุ้ยทำไมได้กินปีกไก่ทอดน้ำปลาทำไมเราไม่ได้กินล่ะ
ก็เราสั่งไก่เกลือ
อ๋อเราสั่งไก่
เอาผิดหนูเอง
นะ แล้วจะกลับมากินอีกไหมอ่ะ มานะมาเหมือนกันนะอร่อยอร่อยมากแต่ว่าติดอยู่อย่างหนึ่งคือแบบที่มันจอดรถยากน้องจอดรถยากแต่อยู่ริมถนนนะคุณผู้ชมหาง่าย
แต่มอไซค์มาง่ายอยู่
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์ก็ง่ายเลยนะขับเข้ามานิดเดียวง่ายนิดเดียวเลยขอบคุณมากแล้วกันวันนี้พูดคุยกันยังไงฝากติดตามช่องด้วยจิงโจ้โชว์เจ๋ง
YouTube
ฝากตอนนี้ช่วงนี้คือโฆษณาช่องอย่างเดียวขอบคุณนะครับไม่ควรแล้วขอบคุณนะครับทานได้อร่อยนะครับ มาแล้วครับ ขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคขออนุญาตนะครับชื่อคุณอะไรเอ่ย คุณสุนะครับ
ชื่อตุ๊กตุนค่ะ
คุณตุ๊กกระตุ่นชื่อน่ารักมากคุณสุคุณตุ๊กกระตุ่นนะครับแล้วก็
ไก่
คุณไก่นะครับพี่ไก่นะครับผมวันนี้ขออนุญาตสอบถามนิดนึงนะฮะเคยมาทานร้านนี้หรือเปล่า
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกอีกแล้วคุณผู้ชมครั้งแรกเหมือนกันเลยนะนี่3โต๊ะที่นั่งอยู่นี่ครั้งแรกหมดเลยนะคุณผู้ชมนี่ก็ไม่เคยมาเหมือนกันแล้วก็แบบสอบถามมาดูในอินเทอร์เน็ต ทำไมถึงเลือกมาที่ร้านนี้ ได้ยินอะไรมา จะบอกว่าเราของเหมือนกัน ชอบลองของเหมือนกันเลย ไปด้วยกันได้หรือว่า
ลอง
ไม่แน่ โอกาสหน้าเดี๋ยวนัดกันไปทานร้านอื่น
ได้
ชอบเมนูไหนที่สุดครับ
อันเนี้ยค่ะ อ่า
กุ้งสด
ยำ ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
ยำหอยนางรมแต่ว่าต้องเป็นปลาร้าด้วยนะ
อ๋อหอยนางรม หอยนางรมปลาร้า
ปลาร้านัวมากเลยจ้ะ
อืมนะครับชอบเป็นคนชอบทานปลาร้าอยู่แล้ว
ค่ะ
นี่ทานปลาร้าหมดหรือเปล่า
หมดเลยค่ะ
ทานหมดทุกท่านเลยใช่ไหมครับอ๋อนะครับเราก็แหมอยากจะแนะนำให้แต่ร้านตัวเองแต่ก็ปิดไปแล้วนะตอนนี้
ค่ะ
เนื่องด้วยโควิดปิดไปแล้วตอนนี้เคย
อ๋อ
เปิดร้านเหมือนกัน
ร้านปลาร้าอร่อย
คือระยำ แต่ปิดไปแล้วอยู่ในพัทยา นะครับผมจะบอกว่าฝากไปร้านตัวเองด้วยก็ตอนนี้ฝากไม่ได้แล้วตอนนี้เนื่องด้วยยุค เจอยุคโควิดเข้าไปมาเปิดร้านช่วงนี้ก็ต้องลำบากหน่อยนะคุณผู้ชมนะ
ตอนนี้ก็เลยมารีวิวร้านอื่นแทน
เออ ที่นี่คือแบบตะเวนทานหรือเปล่า
อยู่แถวนี้ค่ะทำงานอยู่แถวนี้
อ๋ออยู่แถวนี้อยู่ใกล้ๆก็จะเป็นคนละแวกแถวนี้เนาะมาทานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ติดอย่างเดียวที่จอดรถเนาะจอดรถยากนิดนึง
ใช่ใช่
อันนี้ขับรถมาป่ะครับ
ค่ะ
ขับรถยนต์มา
จอดตรงเซเว่นนะคะ
อ๋อตรงเซเว่นจอดใกล้ๆอเมซอนแล้วก็เดินมาเหรอฮะโอ้ไกลเหมือนกันนะ
ก็เดินมา ผ่าฝนมาเลยค่ะ
เออไกลไกลเหมือนกันนะผมว่าจากเซเว่นนะก็ถ้าเกิดว่าขับรถมาก็จะยากหน่อยนะคุณผู้ชมแต่ว่าหาง่ายนะอยู่ริมถนนนะครับผมเอาวันนี้ก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วกันนะพูดคุยกันเล็กๆน้อยๆยังไงฝากช่องด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามไปด้วยกับจิงโจ้โชว์เจ๋ง
ได้ค่ะ
<laughs> ช่องอีกแล้ว จิงโจ้โชว์เจ๋งนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วกันสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะ
ให้คนฟันดีเขากินกล้ามไปอะ
เนี่ยอร่อยพี่ลองชิม
อร่อยแซ่บซ่านที่ไม่กูก็อร่อยที่ไม่ใช่อยาก ตังแตงก็จ้า
อีโนไง แต่ว่ามันหายไปเลยอ่ะไม่มามีบทอะไร นี่
โอ้ยแตกแล้วไม่ฟันอ่ะ
ไม่กล้ากัดอย่างเงี้ยเสียว
ถ้ากูกัดอย่างนี้ฟันกูต้องกระเทาะออกไปเลย
ไม่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนคนถ้ากัดเมื่อกี้เป็นเพชรนะไม่คิดว่าเป็นปูคิดว่าเป็นฟัน
ฟันเพราะว่าฟันทำมาทั้งปากเลยค่ะ
ไปฟันปลอมค่ะ
ของกูทำมาแต่เขี้ยว อันแรกอีป๊อปพาไปหมอเนี้ยแล้วเขี้ยวสีเหลืองไอ้ดอก
400 บาท
อีดอกอีป๊อปฟันเหมือนเล็บนิ้วก้อยอะนิ้วก้อยตีนนะ อันนี้คือนิ้วก้อยมืออีดอก
เออ
อันนี้แต่นี้
เปล่าไม่ได้นินทาป๊อปเลยไม่ได้นินทา
ถ้าฟันมัน
สองคนนี้มันชอบนินทาป๊อป
ไม่ แล้วมึงเห็นตอนที่มันฟันแตกเห็นที่มันตรงนี้ซีกหนึ่งตรงนี้ซีกหนึ่งอะเหมือนปวกอะ
เออ ฟันมันสั้นๆอ่ะ สั้นมากมึงสั้นแบบประมาณเนี้ย
เหมือนเล็บตีนเด็กอะอีดอก
เออเออเออ
สองคนนี้ชอบนินทาป๊อป
หรอเราไม่ได้ถ่ายติดปากกันนินทาเหมือนกันเลย
ไม่นินทา
แต่ป๊อปก็เป็นเพื่อนที่นิสัยดี
นี่ได้สีดี
ไม่มี
ถึงแม้
มาก
พิรุธ
จะ
ไม่มีพิรุธเลย
แต่ก็เป็นคนที่มีจิตใจสะอาด
เลยมาถึงหน้าใจนี่
ชอบหยอกชอบหยอก
แล้วอีป๊อปเขาเปิดคลิปไปทุกอันนะเขาจะเปิดให้เราไปเรื่อยถ้ามันมาเจอตอนเนี้ย เนาะความย่อก่อนแล้วมันก็เปิดแล้วก็ทิ้งไว้ก็เล่นเกม
กูไม่กินเฉาก๊วยนมสด
หนูชอบกินเฉาก๊วย
กินเฉาก๊วยกินนม
จะไม่กินนมสดจะไม่กินสดกินนม
แต่ไม่กินเฉาก๊วยนมสด
ดูเรื่องมากเนาะอีดอก
ไม่คือมันแบบไม่ใช่เรื่องมากมันไม่อร่อยอ่ะกินเฉาก๊วยก็เฉาก๊วยไปเลยอย่างนี้ดีกว่า
เรื่องมาก ทำไมอ่ะ
อร่อยออกมันเข้ากันนะ
อืม
อืม
มันไม่กินคือเป็นไรวะ
มีความรู้สึกมันไม่เข้า
แล้วหนูเคยไปกินร้านเฉาก๊วยนมสดที่บางแสนอะ ขายดีมากพี่รู้ไหมคิวยาวทุกวัน เนินคำขวัญอยู่ตรงเนี้ย
ชีไม่หยุดเลยไปเลย
เผ็ด มันเผ็ดลึกๆอ่ะนึกออกปะ
เผ็ดเรื่อยๆเผ็ด
เขาบอ
มันเผ็ด
เรื่อยๆ
กว่ามันแอบเผ็ด
เรื่อยๆมันเผ็ดเรื่อยๆ
แต่มันก็ต้องหยุดอ่ะมันก็มันจะเผ็ดไปเลยไม่ยิ่งกว่านี้
ไม่เคยแบบนั่งกินแล้วนั่งกินน้ำตลอดขนาดนี้
คิดดูว่าพี่โจ้กับอีแนทกินเผ็ดมากจะบอกว่าแอบเผ็ดแล้วเนี่ย
แอบเผ็ด
ต้องแยบเอาเทนที่จะเด็ดเนี่ย มันคือ
ปู
อร่อยแต่
เผ็ด
เนี่ยกินดีเสียดายอิ่ม
อร่อยไหมมันอร่อย
แล้วเคยดูท้องเนี่ยนะจะแย่กว่าเดิมอีก
อร่อย ใหญ่แค่นี้
เออแต่ไอปูที่ราดน้ำจิ้มเนี่ยอร่อย
อืมเนื้อหวานดี เคยแบบว่าตอนแมวท้องเนาะก็แบบจับแค่ข้างอ่ะข้างๆช่วงที่มันท้องปิดออกอะจับเป็นหัวเป็นอะไรแล้วมือแล้วกูบอกว่าแม่เชื่อไหมว่าแมวอ่ะมีลูกสี่ตัวเพราะกูจับทุกมุมทุกมุมกูโคตรเก่งอะตอนนั้นกูอยู่แค่ประมาณม.3อะแมวออกมาสี่ตัวจริง
เออ อันเนี้ยเมื่อคืนจับคำดูเหมือนเจอเป็นหัวเลยเป็นแบบเป็นก้อนๆเออ
ๆเออมันเป็นกะโหลกเลยอะแบบ กูก็เลยบอกว่าจริงๆความใฝ่ฝันของกูคืออยากโตมาอยากเป็นสัตวแพทย์
อุบาทแน่เลย
ความฝันโตมาอยากเป็นสัตวแพทย์ เพราะว่าโดนแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กแม่จะบอกตลอดว่าไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ ไม่แต่ว่า กูยังมีความคิดเลยว่า อยากเป็นผู้ช่วยสัตวแพทย์อะชอบอยู่กับหมากับแมวอะไรเงี้ยโคตรชอบเลย
เออก็รักสัตว์เนี่ย
งั้นวันนี้ก็อยู่กับหมากับแมว
แล้วพี่โจเวลาเห็นสัตว์เงี้ยขาขาดแบบโดนรถชนอุ้ยดูแบบเรียกกูตกแบบว่าคุณนึกว่ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุอะไรป่ะให้ดูหมาขาขาดบ้างให้ดูหมาข้างทางบ้าง
ไม่คือเรา เป็นคนขี้สงสารไงพอเราเห็นแล้วเราก็จะแบบว่า
ต้องไปเจอไอ้หมาที่เดินลากขาแล้วล่ะ
แต่ไม่คันดอกเลยเดินลากเลย
กูก็คิดว่า
โคตรเหี้ยเลย
กูคิดว่าหมาขา
อันนั้นโก
คิดว่าโดน
พิการ
ส้นตีนอันนั้นโกส้นตีน
เหยียบ เหมือนคนโดนเหยียบ
ไม่อี ลากขาน่ะก็ว่ากลัวส้นตีนแล้วนะอีที่มันนอนแล้วมันคานลูดตัวแล้ว มันทำได้ยังไงวะมันเอาความคิดตรงไหนมาทำวะ
ไม่มันจะมีหมาพันธุ์หนึ่งที่แบบว่ามันเป็นเหมือนหมาแคระใช่ปะแล้วอีกตัวหนึ่งอ่ะเหมือนเขาเลียนแบบเขาเดินคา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 นอะไรอย่างเงี้ยแล้วทีนี้อีตัวที่เป็นหมาแคระก็เลยหันมามองกล้องอะไรเงี้ยแต่เขาก็กำกับคลิปว่าเดี๋ยวกูจะฟ้องแม่มึงล้อเลียนกูอะไรเงี้ย
แล้วก็คืออะไรคือกลัว แล้วก็ของเคสตีน เช็คบิลด้วยครับ
ที่จินตู่ชอบเอาขี้ไถ่กับที่นอนอะโคตรฮาเลยอะ แต่ตังค์
คุณผู้ชมเป็นปึกเลยนึกว่าบิลข้อสอบ เหมือนทำข้อสอบ
คุณคือผู้โชคดี
โอ้ยว่าสอง
คือแบบจะเช็คว่าอาหารครบไหมไม่รู้เช็คยังไงมันเยอะ เอาตรงนะเอาตรงมันดูไม่ออกจริงว่าคือยังไงครบไม่ครบ คอเลนฟินซี ชอบมากเลยเป็นลูกอมที่แบบว่า เคยกินไหมคุณผู้ชม เป็นลูกอมที่อยู่มานานมากตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กๆอ่ะ ไม่แต่เมื่อก่อนเม็ดมันจะใหญ่กว่านี้นะ
เป็น
มันเล็กลงเล็กลง
ลิวลีลีลี
ที่นี่เปิดกี่โมงปิดกี่โมงครับ
ทางร้านถ้าเสาร์อาทิตย์จะเปิดเที่ยงถึง4 ทุ่มครัวปิด3 ทุ่มครึ่ง
โอเคครับ
ครับผมถ้าวันธรรมดาก็จะหยุดวันจันทร์ แล้วก็เปิดวันอังคารถึงศุกร์เปิดเวลา4 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
โอเคลาไปแล้ว
โอเคลาชิเชลา
เดี๋ยว เจอกันใหม่คลิปหน้าคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะสำหรับคลิปหน้าจะพาไปที่ไหนจะพาไปกินอะไรก็ติดตามดูแล้วกันกับจิงโจ้โชว์เจ๋งอร่อยตาหลุด
ไข่ไข่ปูอยากไปมาก
คืออะไรวะตรงไหน
ต้องให้เอียนพาไป
ฟังพระเดี๋ยววันที่มารับกูกลับ
เออเราเดินท่าเรือไปกิน
โอเคคลิปนี้เราแล้วคุณผู้ชมกดติดตามมาด้วยแล้วกันนะจ๊ะสวัสดีคร
อันนั้นพาโอป้าไปกินด้วย
ับ